โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันจริงๆจังๆเลยแล้วกันนะครับ
เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ ออกรถได้ทันที เอส ไอ เอ ง่ายๆ ใครก็ประมูลได้
สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องตำรารถนะครับ สำหรับคลิปนี้เอ่อมันก็จะร้อนๆหน่อยนะครับ มารีวิวกลางแดดเลยในที่โล่งๆนะครับ เพื่อจะได้เอ่อลองสมรรถนะของตัวรถหลังจากว่านะครับมี เอฟ ซี ในช่องเนี่ยสอบถามมาว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้เอ่อคุณนัทลองรถไม่ลองไม่ค่อยให้ลองให้ดูเลยอะไรเงี้ยหรือว่าลองแต่ทางเรียบๆอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาลองเอ่อตัวนี้นะครับ ดีแม็ก ปี ศูนย์สี่ ในโฉมตัว แอล เอส นะครับหรือว่า ดีแม็ก แคปโฟ ยกสูงขับสี่นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้จัดว่าเป็น rare item มากๆนะครับ เป็นรถหายากคันหนึ่งก็ว่าได้เนาะในท้องตลาด ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเจอโฉมนี้หรือว่าสเปคนี้เท่าไหร่ ถ้าเป็นยกสูงก็จะเจอแบบเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ก็ว่าไปนะครับ แต่คันนี้เนี่ยเป็นตัวขับสี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองสมรรถนะทุกอย่างเลยของตัวรถนะครับ ช่วงล่างเบรกโช้คอัตราเร่งทุกอย่างเกียร์โฟด้วย แล้วก็รีวิวขับขี่ให้ดูแบบจริงจังนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ เริ่มต้นก่อนนะครับสำหรับราคาเนี่ยคันนี้เดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้ก่อนราคานะทางเจ้าของนะครับตั้งใจนะครับต้องการอยู่ที่ประมาณแค่ สองแสนสามหมื่น เท่านั้นเองถ้าเปรียบเทียบสภาพตัวรถจากที่ผมเห็นอยู่ภายนอกตอนนี้แล้วก็จากที่ขับมาจอดดูนะครับอลองขับมาแล้วนิดนึงนะครับแล้วก็เนี่ยมาจอดรีวิวให้ดูเนี่ยคือก็โอเคนะครับข้างในเนี่ยภายในเนาะแอร์เย็นเพลงเพราะภายในใหม่สะอาดของเดิมทั้งหมดเลยก็ว่าได้เนาะภายในแล้วเนื้อสีภายนอกนะครับก็ค่อนข้างสวยนะครับคือตรงเนี้ยเนื้อสีไม่มีตำหนิเลยนะครับเป็นสีเดิมสวยมากๆนะครับเนี่ยใกล้ๆเลยนะครับ อีกทั้งนะครับแม็กยางประมาณนี้เลยสี่ล้อครบๆนะครับ ยางปี สองพันสิบ แปด สิบเก้า นะครับประมาณนั้นสองปีเนาะก็ยังดูดีอยู่นะครับยางก็ยังน่าจะใช้งานอีกพักใหญ่ได้นะครับแล้วก็แม็กสวยด้วยนะครับเหมือนกันเลยสี่ล้อประมาณนี้ นะครับภายนอกก็สวยไม่แพ้ภายในนะครับเนี่ย คือของเดิมหมดเลยนะครับกันชนหลังฝากระบะหลังแม็กสวยมากนะครับตามนี้นะฮะสติกเกอร์เดิมยังอยู่อยู่เลยนะครับ โป่งนะครับก็จะมีรอยซิลิโคนนะหลุดไปนิดหน่อยเองที่เป็นตำหนินอกนั้นก็โอเคไม่มีอะไรประตูผมเช็คหมดแล้วนะครับปิดเปิดสนิททุกบานนะครับไม่มีตำหนิสีด้วยคันนี้ ก็ค่อนข้างเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้เป็นรถเดิม ออกศูนย์ป้ายแดงมือเดียวเลยนะครับถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ฟังรีวิวอยู่นะครับก็คิดตามไปด้วยเลยแล้วกันนะครับจินตนาการไปเลยว่ารถออกศูนย์ป้ายแดงและมือเดียวนะครับสภาพประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมไปลองเอ่อขับขี่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็จะรีวิวท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าคันนี้สมเหตุสมผลไหมกับราคา สองแสนสามหมื่น ที่เขาต้องการไว้นะครับ ก็ไปดูองค์ประกอบต่างๆเลย ภายนอกภายในเครื่องยนต์นะครับ ช่วงล่างเบรกยางโช้คทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาสรุปราคากันอีกที ไปครับ เดี๋ยวไปลองขับกัน ก่อนที่จะไปรีวิวขับขี่นะครับ เดี๋ยวผมเอ่อขออนุญาตนะครับ ตรวจสอบให้ดูอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนี่นะครับ ตะเข็บประตูนะครับ สวยมากๆนะครับ บานประตูนะครับคอนโซลนะครับ ไม่บวมด้วยนะครับ ขนาดรถปีเก่า ศูนย์สี่ ขนาดนี้นะครับในตรงนี้ที่เป็นผ้ากำมะหยี่ก็ยังดูดีอยู่นะสำหรับประตูทางด้านคนขับนะครับ ทางด้านห้องโดยสารด้านหลังคนขับนะครับเนี่ยฮะ ตะเข็บประตู สวยมากนะครับ คือรถไม่มีตำหนิการันตีโดยเจ้าของนะครับ ไม่มีการชนเลยนะครับคันนี้เนี่ยประมาณนี้แผงประตูประมาณนี้เลยสวยมากนะครับเนี่ยฮะสี สวยจัดเลยนะครับ สำหรับภายในนะครับ เบาะเนี่ยครับก็เป็นเบาะผ้านะครับ เดิมเดิมโรงงานเนาะประมาณนี้นี่ฮะ นี่ครับสวยๆเลยด้านหลังนะครับ เช่นกันนะครับ เบาะเดิมโรงงานนะครับ สวยภายในสวยมากๆ เดิมแบบโอ้โหหายากนะขนาดรถปีเก่าขนาดนี้ครับ ดูแลได้ดีขนาดนี้ นี่ฮะประมาณนี้ แล้วไมล์เดิมด้วยนะครับคันนี้ สองแสน ต้นๆนะครับการันตีไมล์เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่คุยกับเจ้าของเนาะแอร์เย็นด้วยนะครับคันนี้ นี่ครับทางด้านคอนโซลนะครับดูดีมากๆนะครับ สวยนะ ค่อนข้างเดิมมากนะครับ โอ้แล้วก็อีกอย่างวิ่งน้อยด้วยอย่างที่บอกไปนะครับคันนี้ก็ไมล์แท้นะครับไมล์เดิม สองแสน ต้นๆเองนะครับไม่เยอะ สำหรับตรงนี้นะครับปุ่มปรับเกียร์โฟร์นะครับจะไม่ได้มีเกียร์อยู่ทางท่านข้างๆเหมือนรุ่นอื่นๆทั่วไปนะครับตัวปุ่มปรับจะมาอยู่ตรงแผงหน้าปัดคอนโซลกลางนะครับก็จะมีตัว สอง เอช นะครับ สี่ เอช สี่ แอล นะครับตรงนี้เนี่ยคือใช้ได้ทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีหนึ่งอ่ะอย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเรากดไปที่อ่าเอาเป็นตัวนี้ อ่าตัว สี่ แอล นะครับมันก็จะมาโชว์ที่หน้าปัดลักษณะนี้นะครับ นี่ครับมันก็จะขึ้นเครื่องหมายอย่างนี้นะครับ สี่ แอล แล้วก็อ่าเป็นเครื่องหมายอ่าขับเคลื่อนสี่ล้อแบบนี้ในลักษณะนี้เลยนะครับถ้าอ่า สี่ แอล นะครับเปลี่ยนเป็น สี่ เอช สามารถกดได้เลยนะครับเนี่ยมันก็จะกระพริบรออย่างนี้นะครับสัญญาณนะครับไอตัวเครื่องหมาย สี่ แอล ก็จะหายไปก็จะเหลือเครื่องหมายแค่ตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึง เป็นเครื่องหมายอ่าขับเคลื่อนสี่ล้อประมาณนี้นะครับนี่จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนถ้าเราอ่าจะกลับไปที่ขับสองนะครับก็เพียงแต่เพียงแค่นะครับเพียงแค่กดปุ่มเลขสองทางด้านนี้ปึ๊บแค่นี้เองนะครับ เครื่องหมายมันก็จะหายไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ใช้ได้ทุกเกียร์เลยนะครับอย่างเอ่อ สอง เอส อันนี้ก็คือปกติอยู่แล้วนะครับ สี่ เอส สี่ แอล นะครับมาดูกันที่ตัวเครื่องยนต์สักนิดนึงนะครับเอ่อเสียงก็จะดังๆหน่อยนะก็ตามอาการนะครับของตัวเครื่องยนต์ ดีแม็ก ก็จะประมาณนี้แต่เครื่องยนต์โอเคนะครับอัตราเร่งดีผมเอ่อ test ไปแล้วนะครับประมาณหนึ่งแล้วก็ตรวจสอบไปแล้วประมาณหนึ่งนะครับ แก้มเดิมเพจเดิมเพจโรงงานนะครับเนี่ยล้วงไปไม่มีเดือยเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน เทอร์โบนะครับ ดี ไอ ซุ้มห้องเครื่องดูดีนะครับแล้วก็เนี่ยฮะดูจากฝากระโปรงด้านหน้าใช้งานมาน้อยจริงนะครับ ไม่ด่างเลยนะครับตัวนี้มันไม่มีฉนวนกันความร้อนนะครับแต่ดูที่ฝากระโปรงก็พอนะครับ คือไม่มีความด่างเลยเนาะแล้วก็ตะเข็บ ฝากระโปรงด้านหน้านะครับสวยมากประมาณนี้ ซุ้มห้องเครื่องก็ดูสวยนะครับเนี่ยดูเนื้อสีด้านแก้มนะครับตัวเครื่องยนต์เครื่องยนต์ใหม่มากนะครับเนี่ยเดิมจัดๆน้ำมันไม่เยิ้มเลยสวยมากนะครับ ตัวนี้มีการทำโอ้ยดังไปนิดนึงอ่ะถอยมาหน่อยแล้วกันตรงนี้นะครับมีการทำท่อไอเสียมาใหม่เนาะคันนี้ก็จะไม่มีพักไม่มีแคทนะครับก็เป็นทำท่อไอเสียใหม่เลยอ่าท่อนเดียวไปเลยนะครับเพื่อให้อัตราเร่งมันดีขึ้นประมาณนั้น อสอบถามเจ้าของเจ้าของบอกว่าตั้งแต่ทำมาก็ขับน้อยมากเนาะเพราะว่าเจ้าของเน้นขับรถเก๋งซะส่วนใหญ่นะครับก็เลยอยากจะขายคันนี้ประมาณนั้นนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับเครื่องยนต์โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันจริงๆจังๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับดีแม็กคันนี้ว่ามันจะมีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็โอเคนะครับหลังจากที่ลองขับดูผมคิดว่าทุกท่านนะครับน่าจะพอใจในระดับหนึ่งเนาะสำหรับการรีวิวรถ ดีแม็กคันนี้นะครับส่วนตัวผมมองนะครับราคา สองแสนสามหมื่น คุ้มมากนะครับเครื่องยนต์ยังใหม่อยู่เลยนะครับภายในใหม่มากนะครับแล้วก็สีภายนอกนี่คือไม่ช้ำเลยนะครับสวยจัดๆเลยนะครับเรียกว่าไม่เคยชนจริงๆนะครับอย่างที่เขาบอกเลยนะครับรวมไปถึงภายในที่ดูดีจัดๆเลยนะครับเนี่ยอย่างหลังคงหลังคาทุกอย่าง โอเคมากๆนะครับภายในเดิมจัดๆสวยมาก สรุปเลยแล้วกันคันนี้ผมมองว่าแทบไม่มีตำหนิอะไรคือแอร์เย็นด้วยนะครับอ้อเพิ่มเติมนิดนึง ตรงนี้แอร์มีปัญหานิดนึงคือเบอร์สองนะครับมันจะสวิตช์ตัวแอร์เบอร์สองเนี่ยไม่ติดนะครับมันจะใช้ได้แค่เบอร์หนึ่งเบอร์สามเบอร์สี่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวดูนะ อันนี้เบอร์สองนี่คือแอร์ไม่ทำงานนะครับก็จะข้ามไปที่เบอร์สาม และเบอร์สี่เลยประมาณนี้ก็ ตรงนี้เนี่ยผมถามเจ้าของแล้วเจ้าของเอ่อบอกว่า ไม่ไม่น่าจะมีการปรับแก้อะไรให้นะใครที่ซื้อไปก็น่าจะปรับแก้เองสำหรับตำหนิตรงนี้ละกันนะครับก็ น่าจะไว้เป็นข้อมูลสำหรับพูดคุยต่อรองแล้วกันเนาะจากราคานี้แต่ผมคิดว่านะครับราคานี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับกับ ดีแม็ก สี่ประตูขับสี่คันนี้นะครับชอบใจถูกใจยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องตำรารถด้วยนะครับแล้วก็ เบอร์โทรที่มีไว้ที่มีอยู่นะครับก็โทรพูดคุยได้นะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับสามารถติดต่อพูดคุยได้นะครับยินดีให้คำแนะนำและปรึกษาเต็มที่เลยนะครับส่วนใครที่ดูแล้วมีความรู้สึกเห็นต่างไม่ชอบนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับรอดูคันถัดไปนะครับเผื่อว่าจะมีสคริปต์หนึ่งที่ผมรีวิวถูกใจ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านแบบจริงๆเลยนะครับถ้าไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคลิปนี้นะครับ ดีแม็ก โฉม แอล เอส สี่ ประตูนะครับเครื่อง สามพัน ดี ไอ Turbo นะครับ เป็นตัวขับสี่ยกสูงเนาะประมาณนั้นสี่ประตูนะครับฝากไว้ด้วยครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ